สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กระดาน A Temptation Symphony สำหรับในด่านนี้เนี่ยจะเจอตัวอาคุสีดำเทวดาและก็เจ้าหญิง ซึ่งบอกเลยว่าตัวเจ้าหญิงเนี่ยเถื่อนมาก แต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมเถื่อนกว่า เดี๋ยวผมจะสอนเล่นอย่างชาญฉลาดแล้วกันอันดับแรกอัพเป๋าตุงไปหนึ่งที แล้วจังหวะต่อมานั้น ปล่อยแคนแคนไป ตามไปด้วยแมวรถไฟพุ่งชน โอเคเสียวอยู่ นึกว่าจะไม่ได้ตังค์ ใจเย็นๆ มาพร้อมลุย แมวรถไฟปะ นีโอไปหนึ่งที โอ้ my god แล้วก็ยูกิมุระปล่อยไปเพื่ออะไร เอ้ยเดี๋ยวทำไมผมปล่อยไม่ตรงจังหวะแบบนี้ปล่อยเจลิลินมา แมวรถไฟกับแคนแคนเนี่ยคือหัวใจเว้ย มันคือหัวใจในการฟาร์มตังของผมนะ แล้วตอนนี้เจ้าหญิงกระเด็นกระดอนดอนไปหลายดอกแล้วทุกคน แมวรถไฟปะ รอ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 ซูเปอร์แคทปะแมวเหล็กปะแคนแคนปะ ยูกิมุระพุ่งไปติดโล่ไปดีครับผมว้าวไม่น่าพูดเลยว่าผมเถื่อนกว่า แย่แล้วโดนจิงโจ้แล้วแบบนี้ ทำอะไรไม่คิดแม่งเอ้ยไปเร็วแมวรถไฟ โอ้ oh my god oh my god oh my god เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเล่นประมาทเว้ยเห็นว่าเป็นแบบแค่ด่าน10 ดาวไง ก็คิดว่าแบบเป็นด่านง่ายๆ เราปล่อยเจลิลินเลยแมวเหล็กมาเจลิลิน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 ซูเปอร์แคทไปก่อนไป stop wave แย่แล้ว แมวรถไฟบาตามมาด้วยเจลิลิน โอเคให้เจลิลินนี่แหละเจาะโล่มันเอาเลยครับเจลีโอไปหนึ่งทีเจถ้าเจจะไม่เจาะโล่มันเราจะแพ้นะเจ เจเจาะโล่หรือยังได้ยินเหมือนเสียงโล่แตก แตกแล้วใช่ไหมเจ้าหญิงแตกแล้วใช่ไหมอ๋อไม่เจกูแตกก่อนโอ้ my god โอ้ my god แมวรถไฟปะ โอเคยังสวยอะโล่แตกแล้วมึงอะ ถ้าโล่แตกก็รู้เรื่องทุกคน ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งปล่อยยูกิมุระนะ แมวรถไฟปะ ยูกิมุระต้องเอาไว้เคลียร์จิงโจ้ไว้พิซซ่ามา คือชนะได้อยู่แต่ว่าแบบต้องจังหวะดีๆเว้ยนีโอไปหนึ่งทีแมวเหล็กมายูกิมุระมาแมวรถไฟมาแย่ละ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 ยูกิมุระแล้วซัดไปเด้ดีมาก โอเคเจลิลินมา แมวรถไฟโอ้ my god บ้านกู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  เราผลักเจ้าหญิงกลับไปโอ้โหแล้วจิงโจ้มาเรื่อยๆแม่งเอ้ยแบบนี้แตกอย่างแน่นอน โอ้ โอเคบุกขึ้นไปก่อนเลยใส่แมวเหล็กปะ เจ้าหญิงมันจะได้แบบไม่มาป้วนเปี้ยนแถวหน้าบ้านเว้ยแคนแคนไป โอเค ปั๊บแมวรถไฟปับดีมาก ดีมากฆ่าดีวะ ดีมาก แมวเหล็กไปอย่าได้ขาด เอาเป็นเจลิลินก่อนแล้วกัน โดนตี wave ไงไม่ได้เอาตัว stop wave มาไม่อยากใช้ละรู้สึกรับตีนไม่อยู่ แมวเหล็กนี่แหละ โดนตี wave ปะเจ็บๆปะ หยุดเวลามันปะ ดีมากกอริล่าอาคุมาโอเคแมวเหล็กปะ ไปเลยรถไฟ รถไฟฆ่าไม่ตายแม่งเอ้ย เจลิลินครับเร็วๆครับเจ๊ดีมากครับเจ๊บาหลอกปะ เจมิตามะมา พิซซ่าปะโอ้จังหวะตีฟรีแต่ว่าแม่งโดน slow โดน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 เปี้ยง รถไฟพุ่งไปไม่ทัน พุ่งไปโดนส้นตีนดีมาก sniper ผมทำงานดีสุดๆ โอเคแมวเหล็กมา ฟีดมันก่อน โดนเปล่าวะเป่าตุงมาหนึ่งทีแมวรถไฟปะแคนแคนปะ รอรอรอจิงโจ้มาเว้ย พิซซ่าปะ เจลิลินมา ตัวเหล็กมาปีศาจอาคูมาเดี๋ยวนะจะแย่นะการเงินมีอยู่1,000 กว่าถนอมตังไว้ก่อน ไม่ได้ดิ ต้องเอาแมวรถไฟน่ะพุ่งไปไปเอาตัง ตัวเทวดามาละ เจลิลินผมดีมากครับผม ตีเซิร์กมันไปอย่างนั้นแหละใจเย็นๆดีมาก knockback แมวเจ้าหญิงมันอย่างนั้นอย่าให้มันมาแถวหน้าบ้านเว้ยมาแล้วจิงโจ้ดำ 5,300 5,300 5,300 5,300 ฟีดไปก่อนหนึ่งทีเจลิลินครับอยู่หลังๆไว้เจ๊ เจ๊ครับเจ๊เร็วๆดิ5,300ฮันโซ เจลิลินกูตายไปแล้ว โอเคฮันโซมาแล้ว
Oh my God!
โอ้ย แมวรถไฟมาพุ่งไปหนึ่งทีเอาตัง แมวเหล็กมาดีมากฮันโซตามไปด้วยบาล็อก จังหวะต่อมาก็คือการยื้อให้อยู่ไว้ดีมากฮันโซ อย่างนั้นแหละ อย่าให้เจ้าหญิงได้ตี ยังไม่ตายเว้ยโอเคทุกตัวของฉันไปได้ บาล็อกจ๋าตบเลยบาล็อกบาล็อกปีศาจถือป้ายไป แมวรถไฟไปแล้ว โดนอีกหรือเปล่าโอ้โหจังหวะไม่สวยเลยแล้วฮันโซผมยังไม่ตายเว้ยน่าจะได้อยู่ รอเจลิลินเลยเจลิลินมาแล้ว ฟีดไปอีกหนึ่งที โอ้ my god ฮันโซผมตายไปแล้วเว้ย รอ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 2,700 2,700แมวเหล็กมา แมวรถไฟมาสวย โอเคปีศาจถือป้ายมา จะไม่สวยนะเนี่ย จิงโจ้ไม่ตายอะดิประเด็นอะดีมาก รอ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  เจ๊ครับเจ๊ดีมากครับเจ๊ ไปเร็วไปรับตีนให้เจลิลินก่อนอุ้ยโดนเซิร์กโดน wave แมวรถไฟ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 พุ่งไปโอ้โหติดโล่แม่งไง ปีศาจถือป้ายไปโดน wave โดนหมดเลยเจลิลินกูก็ไม่รอดแคนแคนไปแมวเหล็กเลยจังหวะเนี้ย ถ้าไม่มีแมวเหล็กผมบอกเลยว่าแตกอย่างแน่นอน ฟีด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 ไปฟีดไม่ได้แมวรถไฟพุ่งไป โอเคปีศาจถือป้ายไปได้เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยเพราะว่าฝั่งศัตรูไม่ส่งจิงโจ้มาแล้วถ้าเหลือแค่เจ้าหญิงตัวเดียวบอกเลยยังไงก็ชนะเว้ยเจ้าหญิงไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ามีแมวเหล็กรับตีนอยู่หรือเปล่านะมีหมามาด้วยตอนนี้กอริลล่าก็มาแย่แล้วทุกคนปีศาจถือป้ายเร็วๆโล่แตกแล้ว ได้ยินเสียงโล่แตกแม่งเอ้ยแต่ว่าเป็นหมาไม่ใช่กอริลล่า รอต้องเป็นเจลิลินเท่านั้นเลย 3,900 ใจเย็นๆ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 โอเคปล่อยเจลิลินมาได้แล้ว โอ้ยดีมากครับเจ๊ ดีมากครับเจ๊ดีมากครับรอแคนแคนไปแคนแคนโดนหรือเปล่าฟีดไปหนึ่งทีดีมากแมวเหล็กไป เอาแมวเหล็กไปรับตีน รอแมวรถไฟแมวรถไฟแมวรถไฟ พุ่งไปกูแตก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  กูแตกกูแตกกูแตกเอ้ยบาล็อกไปเร็ว ดีมาก knockback มันไปอย่างนั้นแม่งโคตรเฟี้ยวเลย บาล็อกขวดไปดีมากบาล็อกยังไม่ตายใช่ไหมใช่ใช่ใช่แล้วดีมากแมวรถไฟพุ่งไปอีกรอบหนึ่งดีมาก knockback มันกลับไปอย่างนั้นแหละแม่งเอ้ยเฮ้ยเสียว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 เจลิลินตายไปแล้ว ปีศาจถือป้ายไปกอริลล่ามาดีมากขวดกอริลล่ามันไปอย่างนั้นแหละตัวเหล็กไป แคนแคนไป โอ้ my god โอเคบาล็อกมาเรียบร้อยปีศาจถือป้ายไปแคนแคนไป ถนอมตังไว้ก่อนจิงโจ้ไม่มาแล้ว ถ้าคุมเกมดีๆยังไงก็ชนะเว้ยเอาโล่แตกเสียงโล่แตกเสียงโล่แตกเสียงโล่แตกก็ไปดิรถไฟตอนนี้มีเงิน 3,000 แล้วเว้ยโอเคแมวเหล็กมาใจเย็นๆพยายามปล่อยแมวเหล็กไปก่อนแล้วก็ปีศาจถือป้ายไป ปล่อยแค่นี้ไปก่อนนะตอนเนี้ย เดี๋ยวรอบุกทีเดียวเว้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโล่มันไม่แตกอ่ะอุ้ยกอริลล่ามา ดีนะที่ใจเย็นเจลิลินมา ไปแมวรถไฟเจลิลินครับเอาเลยครับเจ๊ตบโล่มันเจ๊เจ๊ เสียงโล่แตกเว้ยดีมากใจคอไม่ดีแมวเหล็กไปดีมากครับเจ๊แมวรถไฟพุ่งไปได้หรือเปล่าได้เรียบร้อยนะตามมาด้วยบาล็อกนะคุมเกมดีๆคุมเกมดีๆเฮ้ยเฮ้ยอาจจะชนะอยู่แคนแคนไว้ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่กล้าเปิด speed เลยตอนนี้เสียงโล่แตกแต่ว่าแมวรถไฟไม่มาบาล็อกขวดไปดีมากอย่างนั้นแหละบาล็อกโดน wave เว้ยเจลิลินกูตายไปแล้วรอแมวรถไฟแล้วก็ พุ่งไปแม่งไอ้ติดโล่บาล็อกขวดไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าปล่อยเจมิตามาได้น่าจะโอเคและสวยมากเลยโล่มันฟื้นคืนชีพหรือเปล่าเมื่อกี้ติดโล่อีกแล้วกูโคตรเหนื่อยอะด่านเนี้ยใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ เจมิตามะมา ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยใจคอไม่ดี เจลิลินต้องแบกทีมอะอุ้ยแย่แล้ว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 เจลิลินเจลิลินเจลิลินโล่มันแตกเราหรือเปล่ารอเจ้าหญิงเจ้าหญิงยิงแล้วไปเลยแล้วติดโล่เจ้าหญิงโอ้ยกูอยากจะบ้าตายแมวเหล็กมาแมวเหล็กมาดีมากรอเจลิลินเจลิลินรอให้มันยิงก่อน มันยิงเรียบร้อยปล่อยเจลิลินมามึงแตกแน่นอนปีกคู่กูมาแล้วเป็นเจลิลินกับเจมิตามะละคาร์ลี่เก็บไปก่อนตอนเนี้ยมันยิงแล้วรถไปพุ่งไป เป็นไงละมึงแม่งเอ้ยโคตรเสียวเลยด่านนี้จังหวะไม่ดีนี่มีแตกและดีมาก sniper และเรียบร้อยครับผม ฟีดไปหนึ่งทีน่าจะชนะแล้วไปเลยฮันโซเปิด speed ได้โอ้ยอย่างเสียวอะจังหวะไม่ดีบอกเลยแพ้ชนะสักทีเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ได้แมวด้วยนะ โอกาสได้คือไลลี่โอ้โหแล้วกูไม่ได้โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ my god เปิด sniper แล้วไม่มีสมบัติอ่ะ90เอาซื้อก็ได้วะ Pride Piper สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นแมวที่ทำให้อาคุอ่อนแอแล้วก็มีโอกาสในการเจาะโล่ด้วย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าสำหรับ XP 1 ล้านหวังว่าจะพอนะ พออยู่ เย้ไอตัวนี้ก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิมเว้ยสำหรับในร่างหนึ่งก็จะเป่าปี่เป่าแตนี่แหละสามารถใช้เครื่องดนตรีเป็นอาวุธได้ด้วยแล้วก็ร่าง2ปุ๊บ เป่าคุยซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้อาคุเนี่ยโดนอ่อนแอ 100% เว้ยแต่ว่าจะทำให้อ่อนแอกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่ว่าโดนแน่ๆ 100% มาดูความสามารถของแมวตัวนี้กันทุกคน เอาเลยเป่าคุยมาเจาะโล่มาดิเจาะโล่เจาะโล่เรียบร้อยเจาะโล่แล้ว พอเจาะโล่ปุ๊บศัตรูก็จะโดนแบบลด damage ปั๊บปั๊บสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ cooldown ไวกว่าปีศาจถือป้ายอยู่ถ้าเกิดว่าศัตรูมีโล่อยู่ศัตรูจะไม่โดนลด damage เว้ยคือโล่ปีศาจแม่งโคตรโกงอ่ะกันสถานะทุกอย่างอ่ะถ้าไม่เอาตัวเจาะโล่มาผมบอกเลยเหนื่อยคือตีปกติโล่มันก็แตกเว้ยแต่โล่ปีศาจอะนะไม่รู้ต้องตีเท่าไหร่กว่าโล่มันจะแตกจะลด damage จะ knockback จะ freeze มันนี่คือตัดทิ้งไม่ได้เลยเจอโล่บล็อกหมดคือยังไงการสู้กับปีศาจเนี่ยการเอาตัวเจาะโล่มาก็จะทำให้เล่นง่ายกว่าเว้ยโอเคแค่นี้แหละทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม